บันทึก EPOPARIS วันที่ 133 บทเรียนชีวิตในช่วงที่ผ่านมา ล้วนมีคุณค่าแห่งการจดจำและนำมาใช้ ผมเป็นคนชอบบันทึกทุกอย่าง ตั้งแต่สมัยเรียน จนจบมารับราชการระยะเวลา 22 ปีในหน่วยรบพิเศษ ผมบันทึกบทเรียนจากการทำงานในหน่วยต่างๆ ที่ผมไปรับราชการอยู่ รวมถึงการไปราชการสนาม ราชการพิเศษต่างๆ การจะเอาบทเรียนทั้งหมดมาลงไว้ในที่นี้คงไม่เป็นการสมควร ผมจึงสรุปสั้นๆ ทั้งนี้ผมมิได้แอบอ้างหรืออวดอ้างแต่อย่างใดนะครับ เป็นความคิดเห็นและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นครับ สรุป 5 สิ่งที่ผมได้รับการปลูกฝังจากหน่วยรบพิเศษมาตลอดระยะเวลา 22 ปี เรื่องดีๆ ต้องได้รับการย้ำเตือนอยู่เสมอ ซ้ำๆ ซ้ำๆ 1. หน่วย จงรักในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของหน่วยรบพิเศษ ทุกๆที่ที่เราปรากฏกายมีคำว่ารบพิเศษอยู่บนบ่าเสมอ ฉะนั้นจงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทหารหน่วยอื่นๆ 2. งาน จงรับผิดชอบต่องานในหน้าที่ ไม่ปฏิเสธงาน จงพร้อมในทุกภารกิจและภารกิจต้องสำเร็จ 3. เพื่อนร่วมงาน กำลังพลสำคัญที่สุด ดูแลลูกน้อง ใส่ใจลูกน้อง มีความยุติธรรมกับลูกน้อง ต้องทำงานได้กับทุกคน 4. ตนเอง จงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จงเป็นคนที่ดูแลรักษาสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ จงหาความรู้อยู่เสมอ 5. ครอบครัว ครอบครัวสำคัญที่สุด จงดูแลครอบครัวให้ดี แม้เรามีเวลาจำกัด รบพิเศษต้อง smart รบพิเศษต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทหารหน่วยอื่น รบพิเศษถือว่ากำลังพลสำคัญที่สุด รบพิเศษพร้อมทุกภารกิจ ภารกิจต้องสำเร็จ รบพิเศษต้องแข็งแรง test ร่างกายต้องไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด บทเรียนชีวิตในช่วงที่ผ่านมาล้วนมีคุณค่าแห่งการจดจำและนำมาใช้ โอเคปะ